สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม ROX นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ตามตัวเกมอยู่ ช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมครบรอบ 1 ปีของ ROX นะครับ ก็แน่นอนว่ามีจัดหนักจัดเต็มครับ มีทั้งกิจกรรม มีทั้งตัวอัปเดตต่างๆ มากมาย ที่เป็นไฮไลท์สุดก็น่าจะเป็นอาชีพใหม่ครับ 2-2 Monk กับ Crusader แล้วก็ยังมีcollab กับ Attack on Titan ด้วยนะครับ งานนี้ถ้าเกิดใครสนใจรายละเอียดเต็มๆนะครับ ลองดูจากตัว live stream ย้อนหลังของเจก็ได้ ก็คือมีพาไปดูหมดทุกอย่างแล้วครับ รวมถึงรีวิวต่างๆด้วย ทีนี้เท่านั้นไม่พอนะครับ ก็คือ ROX เนี่ยยังมีไปจอยกับตัวขนม Roller Coaster ด้วย คอนเซปต์ก็คือเข้าใจง่ายๆเลยครับ เราซื้อตัวขนม Roller Coaster นะครับ ซองที่ร่วมรายการกับ ROX มากินใช่ไหมครับ ในซองมันก็จะมี item code อยู่ เราตัวโค้ดเนี่ยไปเติมในเกมกับเติมในเว็บของเขานะครับ ได้รางวัลมาเพียบ รางวัลที่ว่าเนี่ยมีหลายต่อเลยนะครับ รางวัลมีทั้งไอเทมในเกมดีๆ รวมถึงนอกเกมแบบพวก iPhone iPad พวกนี้ด้วย ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูรายละเอียดเต็มๆรวมถึงขั้นตอนต่างๆของตัวกิจกรรม Roller Coaster ที่ว่านะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
เทพกันยกเซิร์ฟเมื่อ Roller Coaster มาแจก buff เพียงซื้อ Roller Coaster รสชีสที่มีโลโก้ ROX รับฟรีไอเทมทุกซอง เติมครบ 7 วัน การันตีฟรีไอเทม 3 ต่อ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Roller Coaster Thailand
ทีนี้ตัวนี้จะเป็นตัวซอง Roller Coaster ที่ว่านะครับ ก็อันนี้ตัวเสียงกับภาพเนี่ยอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ พอดีเจอาจจากมือถือด้วย ก็ตัวซองเนี่ยถือว่าสังเกตได้ง่ายเลยใช่ไหมครับ มีโลโก้ ROX นะครับ ตัวใหญ่ๆอยู่หน้าซองใช่ไหม แล้วก็มีตัวชีพ Knight นะครับ ก็หน้าตาซองจะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านหน้า อันนี้ด้านหลังนะ ก็ถือว่าหาซื้อได้ง่ายด้วยนะครับ มีขายตาม 7-Eleven ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็สมมติพอเราซื้อซองมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ พวกรายละเอียดเนี่ยจริงๆเรา search คำว่า ROX กับ Roller Coaster ใน Google จริงๆก็เจอเลยนะ หรือว่าถ้าเกิดจะเอาสะดวกกว่านั้นก็จะเนี่ยครับหน้าซองจะสแกน QR code ก็ได้หรือเข้าไปที่ตัวเว็บไซต์ตามชื่อเขาก็ได้ จริงๆ อันนี้เจมีแปะตัวลิงก์ไว้ด้านล่างของตัวคลิปด้วยนะครับ ก็คือจะคลิกจากตรงนั้นก็ได้ได้หลายทางนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจริงๆมันจะมีรายละเอียดบอกอยู่ว่าแบบเอ้ยรางวัลหลายๆต่อของเขาเนี่ย3ต่อเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็แบบว่าเข้าร่วมยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆ อันนี้มันอาจจะเป็นแบบว่าเป็นคร่าวๆนะ ก็ส่วนตัวเชียร์ว่าเข้าจากตัวหน้าเว็บด้านหน้าเขาเนี่ยครับไปดูรายละเอียดเต็มๆดีกว่า แต่นี้ก็คือแบบว่าพอให้เห็นภาพคร่าวๆเนาะ แล้วก็ตัวโค้ดนะครับจะอยู่ในซองนะ เดี๋ยวนี้เจเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง แต่นี้เจถ่ายมือเดียวไม่รู้ว่ามันจะเห็นหรือเปล่านะ มันจะเป็นแบบเดี๋ยว คือมันจะเป็นเขียนด้านข้างซองอะครับ อันนี้กล้องมันโฟกัสไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวสอนนะครับ แปะอยู่ข้างซอง อันนี้ตอนแรกเจหาไม่เจอนะ นึกว่ามันแบบใส่อยู่ในซองรวมกับขนมใช่ไหมครับ ก็คือสรุปไม่ใช่นะ จะเป็นข้างซองแบบนี้ครับ แล้วก็นี้เนี่ยไปเติมในเกมกับเติมในหน้าเว็บเขานะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเต็มๆของตัวกิจกรรมผ่านทางหน้าเว็บเขาต่อนะครับ ก็เข้ามาถึงเนี่ยจะมีวันที่บอกเลยครับ วันที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยถือว่านานโอเคเลยนะครับเนี่ยครับ 18 มิถุนายนนะครับจะถึง 18 กันยา แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ตัวเว็บทำมาค่อนข้างดีนะครับ แบ่งเป็นหมวดหมู่ได้เข้าใจง่ายดี เนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆใช่ไหมครับ แต่ว่าอย่างอันนี้เราจะดูทุกอย่างใช่ไหมครับ ก็กดตรงแคมเปญทั้งหมดได้เลย เข้ามานะครับ จะมีรางวัลที่เขาบอกว่ามีหลายต่อใช่ไหมเขาจะพามาดูทีละต่อนะครับ ต่อที่1นะครับ อันนี้อธิบายง่ายๆ คือเป็นเติมไอเทมนะครับที่หมายถึงว่า item code ที่เราได้จากในซองเนี่ยเติมเข้าเกมตรงๆนะครับนี่คือเติมในเกมนะ มันจะได้ของพวกนี้ครับ ก็คือมีทั้งหมด 6 อย่างนะครับ สุ่มเอารางวัลใหญ่เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะ 1.5 ล้านเพชรแดงนี่คือเยอะมากเลยนะ เติมเงินสดๆนี่คือล่อไปประมาณ 7,000 กว่าบาทเลยใช่ไหมครับ หรือว่าตัวสัตว์ขี่เนี่ยปกติเวลาเราได้จากอีเวนต์เนี่ยมันจะชอบเป็นแบบว่า 7 วันบ้าง 30 วันบ้างใช่ไหมอันนี้ถ้าเกิดเจเข้าใจไม่ผิดเนี่ยอยู่ถาวรเลยนะครับเป็นรางวัลใหญ่คือดีมาก แต่รางวัลอื่นๆเนี่ยต่อให้เราไม่ได้รางวัลใหญ่ก็เป็นรางวัลที่มีประโยชน์ใช่ไหมครับมีแบบพวกเนี่ยอาหาร buff นะครับ panacea ไอตัว stamina เล็กในเกมเหรียญ COC เบ็ดตกปลาอัตโนมัติอะไรพวกนี้คือได้ใช้หมดเลยนะ ก็คือถ้าเกิดได้รางวัลใหญ่ก็ดีมาก แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็คือยังทำให้ตัวละครเราได้เติบโตต่อใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือจะเป็นต่อแรกนะ คืออันนี้เติมซ้ำได้ด้วยนะ เราจะสังเกตจากด้านขวาใช่ไหมครับจำนวนสูงสุด ก็คือเนี่ยรางวัลใหญ่จะได้แค่แบบว่าอย่างละ1ใช่ไหมครับ A 1 B 1แต่ว่ารางวัลเล็กเนี่ยก็คือเติมให้ตัวละครเยอะๆได้นะครับ ก็คือแบบสมมุติเรากินหลายซองใช่ไหมเติมซ้ำตัวเดิมอะไรเงี้ยครับเนี่ย A 10 ชิ้น A 50 ชิ้น อันนี้ก็คือจะเป็นต่อแรกนะครับ ทีนี้เลื่อนมาดูต่อ อันนี้จะเป็นกิจกรรม 7 วันการันตีนะครับ ก็คือเป็นต่อที่ 2 เราเอาไอ้ตัวโค้ดที่ว่านี่แหละครับ หมายถึงว่าโค้ดเดิมที่เราเติมต่อแรกเนี่ยมาใช้เติมต่อในตัวหน้าเว็บเขานะครับ ก็คือจะได้รางวัลเพิ่มเติมไปด้วย แล้วก็มีแบบ 7 วันการันตีอะไรเงี้ยครับ ซึ่งขั้นตอนอันนี้อาจจะยุ่งยากเพิ่มนิดนึงนะ ก็คือเวลาเขาให้ส่งเป็นแบบรูปแบบแคปหน้าจอให้เห็นวันที่ด้วย เพราะว่าจะได้ไอ้นี่ใช่ไหมครับ จะได้นับวันอะไรพวกนี้ถูกนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยแคปรูปในเกมผสมกับหน้าปฏิทิน ส่งมาทางหน้าเว็บ แล้วก็รางวัลจะเป็นแบบว่ารายวันนับวันไปนะครับ แบบวันนี้เติม1โค้ด แล้วก็วันถัดไปเติมอีกโค้ดนึงก็คือนับวันเพิ่มไปเรื่อยๆ แต่ว่านี่เขาบอกว่ามันไม่ต้องต่อเนื่องกันก็ได้นะครับ แบบเราไม่จำเป็นต้องเติมแบบวันที่ 1 2 3 4 5 6 7 อย่างนี้ไล่ไปก็ได้ จะเติมแบบ 1 3 5 6 7 อะไรอย่างนี้ก็ได้ มันจะค่อยๆนับวันไปเงี้ยครับ ให้ครบ 7 วัน แล้วก็กิจกรรมนี้จริงๆมันดีมากเลยนะ คือเราเติมครบรอบ 7 วันเนี่ยนับเป็น 1 รอบใช่ไหมครับ แล้วร่วมกิจกรรมได้ 5 รอบนะครับ ก็คือหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าครบ 7 วันแล้วจบนะ เราก็คือเติม 7 วันครบแล้วเติมใหม่เนี่ยก็คือนับเป็นวันที่ 1 ของสัปดาห์ที่ 2 ได้ แล้วก็ได้มากสุด 5 รอบนะครับ ของรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็เหมือนเดิมว่าของรางวัลมันอาจจะแบบไม่ได้หรูหราแบบเวอร์มากใช่ไหมแต่ว่าก็เป็นของที่มีประโยชน์ในเกมครับได้ใช้แน่ๆเนี่ยพวกคริสตัลใช่ไหมครับเหรียญไอตัว COC แต้มโอดินนะครับแล้วก็ไอตัวกล่องสุ่มหมวกด้วยนะ basic headgear แล้วก็มีสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ยครับ ทีนี้อันนี้ก็คือต่อ1ต่อ2ใช่ไหมที่ว้าวสุดน่าจะเป็นต่อ3ครับเป็นไอเทม buff นะแล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นคือเป็นรูปไอ้นี่ด้วยเป็นรูป roller coaster ในเกมด้วยนะอย่างเฟี้ยวแล้ว buff เนี่ยคือดีมากเลยมันได้เนี่ยครับไอตัว damage PVP แบบ final เปอร์เซ็นต์นะครับ 2.5% อันนี้ถ้าเกิดใครยังเล่นอยู่ถึงช่วงหลังๆเนี่ยจะรู้ว่าไอตัว buff PVP เปอร์เซ็นต์เนี่ยเวลาไปใช้ใน KVM Guild War ยิงคนเนี่ยมันเห็นผลเยอะมากใช่ไหมแบบเราเพิ่มมา 2.5% เนี่ยบางที damage final เราที่แบบว่าเทียบตอนแรกกับตอนหลังเนี่ยคือแบบเพิ่มมาประมาณ 5% 7% ได้เลยและนี่คือมันเพิ่มเยอะกว่านั้นนะเพิ่ม PVP ใช่ไหมครับ PVP เปอร์เซ็นต์ damage มีได้ตัว haste ด้วยนะครับ haste 5% ก็เยอะใช่ไหมเราใส่การ์ดแบบว่าใบหนึ่งยังไม่ถึง 5% เลยใช่ไหมแล้วก็เนี่ยครับมีตีไว 50% haste 5% ตีไว 20% PVP 2.5% แล้วก็ P damage bonus 5%ด้วย ทุกอย่างนี่คือกดไม่ใช่สุ่มนะ คือแบบว่ากดแล้วได้หมดนี่เลยนะครับ แล้วก็ buff อยู่ 45 นาทีด้วย แถมเท่าที่ได้ยินมาเนี่ยคือใช้ใน KVM Guild War ได้ก็คือใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยครับ ดีมาก อันนี้คือแบบว่าคือได้มากกว่าซองหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าตามที่บอกไปว่ามันเป็น 7 วันแล้วได้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือครบรอบมาก็ได้เพิ่ม ทีนี้มาดูกันต่อนะครับ ก็นอกจากกิจกรรมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยยังมีกิจกรรมสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ แจกของเพิ่มเติมอีก วิธีการก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือแคปรูปตัวละครใหม่เนี่ยกับตัวปฏิทินใช่ไหมครับ คล้ายๆกับตอนที่เราส่งโค้ดก่อนหน้านี้ แล้วก็จะได้ของรางวัลเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ คอนเซ็ปต์มันก็เหมือนเดิมนะ คือเป็นของที่อาจจะแบบไม่ได้หรูหราไม่ได้ราคาแพงเวอร์มาก แต่ว่าก็เป็นของที่มีประโยชน์แล้วก็ได้ใช้แน่ๆครับ ก็ช่วยผู้เล่นใหม่ได้ เนี่ยไอตัวขุดแร่แบบไวใช่ไหมช่วงแรกๆเราขุดแร่แป๊บๆเราอัพตัวละครได้เยอะใช่ไหมแต่อาจจะต้องรอนานอันนี้ก็คือใช้ตัวนี้ช่วยได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็พิเศษสุดตะกี้เรามีเห็นไอตัวกิจกรรม 7 วันการันตีไปใช่ไหมครับ พอเราครบ 7 วันการันตีเนี่ย มันจะนับเป็นเราได้สิทธิ์มานะครับ แล้วสิทธิ์เนี่ยมันลุ้นรับพวกนี้ได้ด้วยก็คือจะเป็น iPhone กับ iPad นะครับ iPad Pro iPhone 13 พวกเนี้ย ซึ่งเขาจะแบ่งเป็น 2 อันด้วยนะ คือจะเป็นเนี่ยได้จากไอตัว 7 วันการันตีใช่ไหมครับ กับไอตัวกิจกรรมลงทะเบียนผู้เล่นใหม่ ดังนั้นก็คือผู้เล่นใหม่เนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าได้เทมแค่นี้นะ มีลุ้นพวกนี้ด้วย ก็ถือว่าว้าวมากเลยครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้พามาดูในเกมต่อนิดนึง ก็คือจะเป็นวิธีการเติมตัวโค้ดนะครับ ก็ขั้นตอนเหมือนเดิมเลยครับ ง่ายมาก มาที่ตัวตั้งค่านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ รับแพ็ค แล้วก็ไม่ต้องไปแปลงเลขอะไรเลยนะครับ ก็คือเอาเลขจากไอตัวข้างซองไอตัว Roller Coaster เนี่ย เติมตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็ของเนี่ยมันจะมาอยู่ในจดหมายนะครับ นี่นะ เนี่ยเจมีเติมไปแล้วครับ มันจะเป็นขึ้นบอกเลยครับว่าเป็น Roller Coaster นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างยับอยู่ใช่ไหม ได้แต่ไอเทมที่มันเป็นแถว 3 ของเขา แต่ว่าก็อย่างที่บอกเลยครับ มันก็มีประโยชน์อยู่ดี ต่อให้เป็นแถว 3 นะครับ แล้วก็จริงๆจะบอกว่าได้นี่ด้วยนะ ได้ตัวกล่องสุ่มหมวกมาด้วยนี่จะเป็นแถว 2 ใช่ไหมครับ ไหนลองเปิดดูซิ ปึ๊บ ได้ตัวหมวกนี้นะครับ เหมือนเจจะยังไม่มีด้วยมั้ง Yellow Ribbon ก็ดีเลย ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับคร่าวๆสำหรับตัวกิจกรรม Roller Coaster นะครับ ก็ยังไงอย่าลืมไปเข้าร่วมนะครับ ก็คือเข้าร่วมง่ายๆ แล้วก็ได้รางวัลดีใช่ไหมครับ โอเค ก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปอย่างพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.